สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วครับ เช้าเป็นเช้าวันที่ยี่สิบสองครับสิงหา ปีหกหกครับ ออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งครับปล่อยเบ็ดราวไปแล้วหนึ่งร้อยตัว ลองปล่อยเช็คปลากระเบนดูครับว่ากินไหมเหยื่อปลาทู เสร็จแล้วไปหาเหยื่อตกปลาครับ มีหมึกมาสิบตัวนี่ครับหมึกตายห้าตัว แล้วก็เลี้ยงเป็นไว้ครับนี่ครับ เราไปตกปลากันครับน้ำเดินแล้ว มาตกปลากันครับ เหยื่อหมึกเป็นนี่ครับ ไอ้หมึกกัด ตีเสร็จแล้วรอ อยู่ครับ ตัวแรกมาแล้ว นี่ครับ อังเกยไซสวย อยู่ครับ อังเกยตัวที่สองมาแล้วนี่ครับ นี่ครับตัวที่สอง ปลาเงียบครับ ไม่มีตัวกิน นอนดูคันเบ็ดแล้วครับ เกือบชั่วโมงแล้วปลาไม่กินเลย อยู่ครับ นี่ปรากฏ หลังจากนั้นเงียบสนิทจนสว่างครับ เดี๋ยวไปลุ้นปลาเบ็ดราวกันต่อครับช่วงเช้าสาวเบ็ดราว สว่างแล้วครับมาสาวเบ็ดราวกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเบ็ดราวจะมีตัวกินไหม ปลาตกไม่ค่อยกินครับไม่รู้เป็นไรฝนตกฟ้าร้องด้วยเมื่อคืน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ลุ้นกันเลยครับเบ็ดราวจะมีตัวกินไหม มาแล้วครับหนึ่งตัว ตากป๊อก นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ปลาสาก นี่ครับตัวที่สอง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่ครับ ตัวที่สามมาแล้วครับอยู่ในน้ำ นี่ครับปลาไซส์ใหญ่ครับปลาสาก นี่ครับ อีกหนึ่งตัวตัวที่สาม ตัวที่สี่มาแล้วครับอยู่ในน้ำ นี่ครับตัวที่สี่กินนานแล้ว นี่ครับปลาสากตัวที่สี่ ที่ห้ามาแล้วครับ นี่ครับปลาสากตัวที่ห้า ที่หกมาแล้วครับในน้ำ นี่ครับที่หก ปลาเบ็ดราวตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ สาวเบ็ดราวยกรอบเสร็จแล้วครับ มาดูปลาที่ได้วันนี้กัน นี่ครับ ปลาเบ็ดราวมีปลาซากทั้งหมดหกตัวครับปลาใหญ่ห้าตัวปลาเล็กหนึ่งตัว ปลาตกมีอังเกยสามตัวครับปลากดหนึ่งตัว ปลารอบสามลูกมีปลาเก๋าตัวเดียว นี่ครับ ก็ยังพอได้อยู่ครับไม่แห้วปลารอบไม่เข้าครับน้ำเริ่มขุ่นอีกแล้ว ของในน้ำครับเรามองไม่เห็นได้มากบ้างได้น้อยบ้างเป็นเรื่องปกติครับ อันนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ